بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เรายังคงอยู่ใน เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหะดีษ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงการ ระวังจากเรื่องที่คลุมเครือนะครับซึ่งวันนี้เป็นบทเรียนที่สองนะครับซึ่งเราจะมาให้ความหมายนะครับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทนี้กันต่อนะครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทดังกล่าวว่าอินนัลฮะลาละบัยยินุนวะอินนัลฮารามะบัยยินุนนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่ฮะลาลนั้นเป็นสิ่งที่ได้ถูกอธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วและสิ่งที่ฮารอมหรือสิ่งที่ต้องห้ามก็ได้รับการแจกแจงไว้อย่างชัดเจนแล้วเช่นเดียวกันเชคซอลและห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายคำพูดนี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านกล่าวไว้บอกว่าอัลฮารอมุบัยยินุนฟีกิตาบิลลาฮิอัซซะวะญัลละท่านบอกว่าสิ่งที่ต้องห้ามนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงแจกแจงได้ทรงอธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้วในอัลกุรอานซึ่งมีอยู่สองลักษณะด้วยกันลักษณะแรกก็คือมานัสซัลลอฮุอะลาอันนะฮูฮารอมอัลลอฮฺตะอาลาได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฮารอมแปลว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่าฮุริมัตอะลัยกุมุลมัยตะตุ วัดดะมุวะละฮมุลคินซีริวะมาอุฮิลละลิฆอยริลลาฮิบิอัลลอฮฺบอกว่า สิ่งดังต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ถูกห้าม อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามสิ่งดังต่อไปนี้แก่พวกเจ้าห้ามอะไรพี่น้องอันไมตะสัตว์ที่ซากสัตว์ตายคือสัตว์ที่ตายเองโดยที่ไม่มีการเชือดโดยกับพระนามของอัลลอฮ์สองเลือดใช่ไหมครับสามเนื้อสุกร คำว่าเนื้อสุกรในที่นี้นะหมายถึงทั้งหมดทุกส่วนของสุกรนะครับและสัตว์ที่ถูกเปล่ง ด้วยกับพระนามของสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระนามของอัลลอฮ์เวลาที่เชือดสัตว์เนี่ยเขาไม่ได้กล่าวว่าบิสมิลลาห์แต่เขากล่าวกับพระนามอื่นนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาห้ามไม่ให้เรากินทั้งหมดเลย เชคบอกฮาดานัสซุนมินัลลอฮิอะลาตะฮรีมิอะลาตะฮรีมิมาอะลาตะฮรีมิมาซุกิรนะครับฉะนั้นนี่เป็นตัวบทที่บอกให้รู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงห้ามสิ่งที่ได้กล่าวมาในอายะห์ข้างต้นแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็กล่าวไว้อีกอายะห์หนึ่งบอกว่าวะฮุริมะอะลัยกุมศอยดุลบัรริมาดุมตุมฮุรุมาอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงห้ามพวกเจ้าจากการล่าสัตว์ ล่าสัตว์แปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าสะพายธนูแปลว่าเอาหอกแปลว่าเอาปืนทำอะไรไปทำการล่าสัตว์ในขณะที่พวกเจ้าอยู่ในสภาพที่ครองอิหรอม ใช่ไหมครับแสดงว่าอัลเลาะห์ตะอาลาห้ามทำอะไรคนที่ไปทำฮัจญ์ของอิหรอมอยู่ห้ามล่าสัตว์ แต่หากยุงมามากัดล่ะ นี่ล่าไหม ล่าไหม ไม่ล่าอันนี้ตีได้ไหม ตีได้ ใช่ไหมแต่ที่เราห้ามคือห้ามแบบไหนห้ามเอาปืนมาแล้วก็ไปยิงใช่ไหมครับไปล่าสัตว์เพื่อที่จะเป็นอาหารฉะนั้นเชคบอกว่านี่เป็นตัวบทอีกตัวบทหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงห้ามนะครับจากการล่าสัตว์ตราบใดที่เรานั้นอยู่ในสภาพที่ครองอิหรอมหมายความว่าในขณะที่เราอยู่ในระหว่างการประกอบพิธีฮัจญ์และเชคก็บอกฟะลาชักอันนะฮูฮารอมฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งที่กล่าวมาก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามวะลายะชุกุอะฮัดุนอันนะฮูฮารอมและก็จะไม่มีผู้ใดสงสัยด้วยว่าสิ่งที่กล่าวมาก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะครับอันที่หนึ่งนะสองเอามานะฮะอันฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิอันนันนะฮยยักตะดิตตะฮรีมประการที่สองคือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงยับยั้ง ได้ทรงบอกเราบอกว่าอย่าทำนะเรื่องนี้ทำไม่ได้นะใช่ไหมครับก็มีความหมายในลักษณะของการห้ามนั่นแหละฉะนั้นในการที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเช่นนี้ความหมายของมันก็คือห้ามปฏิบัติห้ามกระทำหรือห้ามกินดังที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่ายาอัยฮัลลซีนาอามานูลาตะกุลุริบา อัลลอฮ์บอกโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้กินดอกเบี้ยใช่ไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวอีกอายะหนึ่งบอกว่ายาอัยฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะวะซารูมาบะกียะมินัรริบาอัลลอฮ์บอกโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธา ทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์และจงละเว้นอย่าไปเอาเรื่องของดอกเบี้ยใช่ไหมครับฉะนั้นเชฟบอกว่านี่คือข้อห้ามโดยชัดเจนแล้วนะครับแล้วอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้อีกอายะหนึ่งบอกว่าอินนามัลคัมรุวัลมัยซิรอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงของมึนเมาอัลคัมหมายถึงอะไรสิ่งที่มึนเมาอัลคัมไม่ได้หมายถึงสุราเพียงอย่างเดียวแต่ทุกสิ่งที่กินเข้าไปในร่างกาย กินมากเมา ใช่ไหมกินในปริมาณที่มากเมาต่อให้กินน้อยก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามฉะนั้นเมื่อกินเข้าไปแล้วเมานั่นแปลว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามอัลลอฮ์บอกว่าของมึนเมา นะครับวันไมซิดและการพนันวัลอันซอบอันซอบคืออะไรพี่น้องอันซอบคือแท่นบูชายัญ ใช่ไหมสัตว์ที่เอาไปเชือดบูชายัญบนแท่นนั้นวันอัซลามและอะไรครับการเสี่ยงติ้วคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาจะเดินทางเนี่ยเขาจะเขียนว่าไปไม่ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมครับหยุด เขียนแล้วก็ใส่ไว้แล้วก็เขย่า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 อะไรร่วงออกมาใช่ไหมครับก็จะเลือกฉะนั้นร่วงออกมาบอกว่าอย่าไปก็จะไม่ไปฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้อัลลอฮ์บอกว่าริจิซุนมินอามัลิชัยฏอนฟัจตานิบูนี่คือสิ่งโสมมเป็นส่วนหนึ่งของการงานของชัยฏอนฉะนั้นพวกท่านทั้งพวกเจ้าทั้งหลายจงอิจตานิบูแปลว่าจงออกห่างจากมันฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อห้ามหนึ่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็กล่าวต่ออีกบอกว่าวะลาตักรบุซซินาพวกเจ้าทั้งหลายอย่าเข้าใกล้ซินาอินนะฮูกานะฟาฮิชะตันวะซาอะซะบีลาเพราะซินานั้นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดและเป็นหนทางที่เลวทรามยิ่งนักฉะนั้นในอายะนี้เชคบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้กล่าวว่าละตะซีนูอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าอย่าทำซีนานะแต่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรอย่าเข้าใกล้ซีนาฉะนั้นในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงตัจตานิบุลวะซาอิลัลลตีตุฟดีอิลัซซินาจะต้องออกห่างจากทุกๆสื่อที่จะนำไปสู่การทำซีนาเช่นการนะฎอรการมองวัลคอลวะการอยู่ลำพังสองต่อสองระหว่างชายกับหญิงที่ไม่ได้เป็นมะฮรอมด้วยกันวัสซะฟาริบิดูนิมะฮรอมหรือการที่ผู้หญิงจะเดินทางโดยไม่มีมะฮรอมใช่ไหมครับเพราะมันเป็นสื่อที่จะนำไปสู่การซินาวัสซุฟูรวัสซัฟฟูรก็คือการประเจิดประเจ้อกุลลุฮาดิฮิวะซาอิลลิซินาฉะนั้นเชคบอกว่าสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือคือสื่อที่จะนำไปสู่ซินาทั้งสิ้นฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงห้ามจากการเข้าใกล้สิ่งที่จะนำไปสู่ซินาและเชคก็บอกว่าฟะกัยฟะบิซินานัฟซุแล้วจะนับภาษาอะไรกับการผิดประเวณีล่ะฉะนั้นสิ่งนั้นมันยิ่งเป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าและเชคก็บอกว่าฮาซาลาอะฮัดุนยะกูลุอินนะฮูฮะลาลอะบะดันสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครหรอกที่เขาบอกว่าฮะลาล เพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องที่ที่ชัดเจนแล้วว่าอัลเลาะห์ตะอาลาห้ามไว้อย่างชัดเจนแล้วฉะนั้นสิ่งที่ต้องห้ามที่ชัดเจนหมายถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ระบุเอาไว้ในอัลกุรอานว่าอัลลอฮ์ห้ามสิ่งนี้นะหรือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอย่าทำสิ่งนี้นะฉะนั้นทั้งสองอย่างนั้นมีความหมายเหมือนกันก็คือมันเป็นสิ่งที่ต้องห้าม และเชคอธิบายต่อพี่น้องบอกว่าวัลฮาวัลฮาลาลุบัยยินุนส่วนสิ่งที่ฮาลาลคือสิ่งที่ศาสนาอนุมัตินั้นก็เป็นสิ่งที่ได้รับการชี้แจงชี้แจกแจงไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ระบุเอาไว้แล้วว่าสิ่งนี้ทำได้นะฮาลาลนะกินได้นะนะครับเหมือนอายะกุรอานที่อัลลอฮฺบอกว่าอุฮิลละละกุมศอยดุลบะฮริวะตออามุฮุวะมะตาอันละกุมวะลิสซัยยาเราะห์อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงอนุมัติการล่า อะไรพี่น้องซอยดุลบะห์การออกไปจับสัตว์ในทะเล ใช่ไหมซอยดุลบะห์แปลว่าการออกไปจับสัตว์ในทะเลให้เป็นอาหารแก่พวกเจ้าใช่ไหมครับอาหารที่อยู่ในท้องทะเลนะอัลเลาะห์ตะอาลาอนุมัติให้พวกเจ้าทั้งหมดเลยพวกเจ้าจะออกไปล่ามันหรือสัตว์แล้วมันจะตายในทะเลเนี่ยนั่นก็เป็นอาหารสำหรับพวกเจ้าใช่ไหมครับมาตาอันละกุมเป็นสิ่งอำนวยความเป็นสิ่งอำนวยประโยชน์แก่พวกเจ้าวะลิไซยาเราะและสำหรับบรรดาผู้ที่เดินทางก็เช่นเดียวกันฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มีใครบอกว่าฮารอมไหม ไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเรื่องฮาลาลที่ชัดเจนแล้วฉะนั้นเชคจึงบอกว่าอะไรนี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาอนุมัตินะส่วนสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาอนุมัติประการที่สองคือมาซะกะตัลลอฮุอันฮุคือสิ่งที่อัลลอฮ์มิได้กล่าวถึงสิ่งนั้น อัลเลาะห์ตะอาลาเงียบ ไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้นว่ากินได้หรือกินไม่ได้ฉะนั้นเชคจึงบอกว่าวะลัมยะริดฟีฮินะฮยุนฟะฮุวะฮะลาลเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้กล่าวถึงและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามไม่ให้เรากินนะนั่นแปลว่าฟะฮุวะฮะลาลสิ่งนี้กินได้ไหมกินได้นะครับลานุฮัรริมุชัยอันลายุฮัรริมุฮุลลอฮุเอายันฮาอันฮุลลอฮุจัลละวะอะลาฉะนั้นเชคบอกเราอย่าได้ไปห้าม ห้ามคนจากสิ่งใดที่อัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามหรืออัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้บอกว่าอย่าไปทำนะอย่าไปกินนะเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ห้ามก็อย่าไปห้ามเมื่อเป็นสิ่งที่ฮาลาลก็แปลว่ากินได้ไหมกินได้เช่นอะไรพี่น้อง ยกตัวอย่างง่ายๆเป๊ปซี่ กินได้ไหม กินได้ ของฮาลาลไหม มุบาห์ ฮาลาลกินได้แต่ดันมาบอกว่าอย่าไปกินฮารอม ไปกินเพราะอะไรอ่ะเพราะเพื่อเป็นการ สร้าง การตัดสัมพันธ์หรือสร้างอะไรพี่น้องสร้างแรงกดดันเวลาที่เกิดเหตุการณ์ในบ้านเมืองใช่ไหมอย่าไปกินไม่ได้ของฮารอมของเนี่ยของฮาลาลของฮารอม ของฮาลาลใช่ไหมครับฉะนั้นในเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ห้ามก็เป็นของฮารอมกินได้ไหมกินได้ใช่ไหมครับนอกจาก เดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังนะครับฉะนั้นมาซะกะตัลลอฮุอันฮุฟะฮุวะอะฟูวุนฟะลานุฮัรริมฉะนั้นในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเงียบอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้กล่าวถึงสิ่งนั้นก็แปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาอภัยให้นะครับฉะนั้นเราอย่าได้ไปห้ามการกระทำหรือการกินในเรื่องนั้นนี่พูดถึงเรื่องของการกินนะครับฉะนั้นสิ่งที่ฮาลาลก็ชัดเจนแล้วเช่นกันนะครับขออีกนิดนึงพี่น้องเชคอธิบายต่อบอกว่าวะบัยนะฮุมาฉะนั้นสิ่งที่อยู่ระหว่างฮาลาลกับฮารอมเนี่ยอุมูรุนมุชตะบิฮาตมีของที่คลุมเครืออยู่ แปลว่าอะไรเช่นบอกว่ามุชกิละมุชตะบิฮาตแปลว่ามุชกิละแปลว่ามีปัญหาอยู่ปัญหาแบบไหนปัญหาก็คือว่าลายุดรอฮัลฮียมินกิสมินฮาลาลเอามินกิสมินฮารอมยังไม่รู้ว่าไอ้เรื่องตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ฮาลาลหรือฮารอมทำไมล่ะวะกอดอิคตุลิฟฟีฮะลอุลามะนะฎรันลิอิคติลาฟิลอะดิลละติฟีฮาฮาซิฮิตุซัมมามุชตะบิฮะเพราะบรรดาอุลามะยังมีข้อถกเถียงมีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของหลักฐานในสิ่งเนี้ยใช่ไหมครับมีการขัดแย้งไอเราก็เลยยังไม่รู้ว่าของเนี่ยกินได้ฮาลาลหรือฮารอมนะครับและเชคอธิบายคำพูดท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลบอกลายะอะละมุฮุนนะกะซีรุมินันนาสท่านรอซูลบอกสิ่งที่อยู่ระหว่างฮาลาลกับฮารอมเนี่ยเป็นเรื่องคลุมเครือท่านรอซูลบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้คนส่วนใหญ่ที่นี่หมายถึงใครพี่น้องเชคบอกว่าว่าฮุมอาวาหมายถึงคนทั่วๆไปชาวบ้าน หมายถึงชาวบ้านที่ยังไม่รู้ไม่ได้แปลว่าผู้รู้ไม่รู้นะแต่หมายถึงชาวบ้านนะยังไม่รู้หมายถึงชาวบ้านเนี่ยเพราะเขายังไม่รู้ถึงคูกลมในเรื่องเหล่านั้นว่าอัมมันอุลามะส่วนบรรดาอุลามะฟะฮุมยัจตะฮิดูนพวกเขาคือบรรดาผู้ที่วินิจฉัยและพวกเขารู้ถึงบทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานความรู้ให้แก่พวกเขาส่วนคนส่วนใหญ่เนี่ยคืออาวามใช่ไหมครับพวกเขาเนี่ยไม่รู้ถึงบทบัญญัติดังกล่าววัลลซีนะลัมยับลุกูมัรตะบะตัลอุลามะและเช่นเดียวกันบรรดาผู้ที่ยังไม่ถึงขั้นระดับขั้นของอุลามะหรือผู้รู้เนี่ยคนเหล่านั้นก็ลายะอาริฟูนัลมุชตะบิฮาตฮัลฮิยะมินัลฮาลาลิเอามินัลฮารอมฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ยังจะไม่รู้ว่าไอ้เรื่องคลุมเครือตรงเนี้ยมันฮาลาลหรือมันฮารอมเชคจึงถามบอกว่ามันเมากิฟุมินฮาและเราเนี่ยในฐานะของอาวามเนี่ยเราจะมีจุดยืนยังไงในเรื่องเหล่านี้จุดยืนของเราก็คืออัลเมากิฟุมินฮาตัรกุฮาทิ้งมันซะอย่าไปทำอย่าไปกินใช่ไหมยังไม่รู้ใช่ไหมอย่าไปกินมันซะนะครับอย่าไปทำฮัตตายะตะบัยยะนะอัมรุฮาจนกว่าว่าเรื่องนี้จะเป็นสิ่งที่ประจักษ์ชัดขึ้นมาใช่ไหมครับฉะนั้นเชคบอกว่าการที่เราไม่กินไม่ทำไม่เข้าไปยุ่งตรงเนี้ยนี่คือฮาดะฮุวัลวะเราะนี่คือการเคร่งครัดในศาสนาและการเคร่งครัดในศาสนาหมายถึงการละทิ้งสิ่งที่คลุมเครือนั่นเองนะครับส่วนประโยคสุดท้ายเชคบอกว่าวะฮาดะยัชมาลุกุลลัลมาซาอิลอัลมุคตะลัฟฟีฮาอิคติลาฟันกวียันบัยนัลอุลามะฉะนั้นในเรื่องเนี้ยครอบคลุมไปถึงเรื่องอะไรเรื่องประเด็นต่างๆที่บรรดาอุลามะเนี่ยมีการถกเถียงกันซึ่งการถกเถียงกันของบรรดาอุลามะเนี่ยเป็นการถกเถียงกันแบบไหนอิคติลาฟันกวียันแปลว่าถกเถียงกันอย่างหนักไม่ได้แปลว่าเถียงกันเสียงดังนะไม่ใช่แต่หมายถึงต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานที่แข็งแรงทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับมีน้ำหนักทั้งสองฝ่ายนะครับมีการขัดแย้งกันอย่างมากอย่างหนักนะครับฉะนั้นฟะเมากิฟุนอามีหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือเราไม่มีความเข้าใจตรงนั้นอันนะฮูยะตะวะกอฟุให้เราหยุดอยู่เฉยๆฮัตตายุสอาละอะฮัดันมินันมินอะฮลิลอิลมิจนกว่าเราจะไปถามผู้รู้ ผู้ใดสักคนหนึ่งอัมมาอันนะฮูยะคุซุบิฮาวะฮุวะลายะดรีแต่ถ้าหากว่าเราเอาเรื่องเนี้ยไปกินซะไม่รู้ไปกินซะไปพูดซะไปทำซะโดยที่เรายังไม่รู้ถึงฮุกกลมของมันฮาดาซยะตีอันนะฮูคอตรุนอะซีมุนการกระทำหรือการกินหรือการกระทำในเรื่องดังกล่าวนี้จะนำมาซึ่งความเลวละความเลวร้ายอย่างมากคอตอแปลว่าอันตรายอะซีมที่เลวร้ายอย่างมากฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราเอาไว้แล้วก็เชคซอเลห์ฟอซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายเอาไว้นะครับส่วนในบทเรียนหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูคำอธิบายต่อนะครับเป็นตัวอย่างที่เชคซอเลห์ฟอซานท่านยกตัวอย่างขึ้นมาในเรื่องของสิ่งที่คลุมเครือนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม